ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาลอดใต้ท้องช้างกันนะคะ
เอาแล้วตามมาถึงนะรอดตรงนี้เหรอ รอดแล้วอะ ตรงไหน ดูไหน ดู ถอยถอยถอยจะลูกให้ดู ไหนถอย คุณนอนกันนะเธอ เฮ้ยทุกคน โอ้ยน้ำโขง สวย สวยมากเลย ไปขอแม่ซื้อของฝากดีกว่าทุกคน
นี่ดู แบบฝั่งนู้นนะคะ มันจะเป็น ลาวนะนู่นนะ ดูดิ ตรงนั้นมันจะเป็นร้านคล้ายๆกับแบบร้านขายของฝากแบบนี้ได้เงินมาแล้ว
เป็นยังไง
นี่อันละ30อ่ะ
ซื้ออันนี้
อยากได้อ่ะ สวยดี มานี่มานี่
ไปเดินดูร้านอื่นดีกว่า มันไหนจะอันละตั้ง30ฝั่งนู้น ร้านของฝาก เนี่ยจะมีอยู่50ทุกคนเราจะซื้อที่มัดผม ของฝากเนี่ยทำไม ขายคนละแน่นอน
นี่มันจะมันเป็นรีสอร์ทงั้นนะ เป็นร้านของฝากร้านเสื้อผ้าเยอะมาก
หอมน้ำชาเลย
อ๋อใช่ หอม หอมน้ำชา เราเดินหาร้านที่มัดผมอะเอ้ยนี่ไง อยู่นี่ อยู่นี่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  อยากได้เนี่ย
สวยอะอยากได้เอาสีไหนดีหันไปให้คุณผู้ชมดูดิ เยอะไหม สบาย อยากได้อะเอาสีอย่างดีฮะเอาสีอย่างดีอยากได้นี่แบบนี้ใช่เอาแบบนี้น่ะ สีอะไรสีอะไรขาวๆบอกเอาสีขาวแม่เอาสีอะไรเอาแบบเส้นมันสั้นหรือว่าเส้นมันยาวเส้นสั้นก็ได้เออเส้นสั้นสวยกว่าแล้วเส้นสีตรงเนี้ยเอาเส้นสีอะไรเส้นสีตรงนี้
สรุปเราซื้อได้แล้วนี่ด้วย ไหนวะ
ปวดอะ
นี่ สวย
ปวดพี่เนยเพราะพี่เนยเป็น
ร้านขายของฝากเยอะ
โอ้โอ้
เต็มเลย
เขาเดินตลาดกันแล้วเขาจะขายยังไง เฮ้ย
อย่าได้เสื้อ
เนี่ย
ของฝากเยอะมาก เฮ้ยดูดิ อันนี้เขียนว่าอะไร
ไหน
ไทยแลนด์ไหม
ลองปักดีลองปักดี
เขียนว่าไทยแลนด์ไหม
ปีนปัก โอ้โห
เขียนว่าไทยแลนด์
มันคืออะไรนี่สอ
ไม่รู้อ่ะ อันนี้มันเป็นพวงกุญแจแบบชาวเขา ที่เป็นปิ่นปักผม อุ้ยเดี๋ยว เป็นปิ่นปักผม เอาไม่โฟกัสอะกล้องเวน ตอนนี้เราก็อยู่ที่แม่สายนะคะทุกคน ตอนแรกคิดว่าไม่มีคนอะ ความจริงคนก็เยอะ เสื้อผ้าน่ารักเต็มเลยอะ
บอกมันจะสุดถนนแล้ว เราต้องเดินกลับ ว้าวไม่ได้มาเซลฟี่ เต็มเลย เราเดินมาทางไหนต่ออะเดี๋ยวข้างหลังกันหมดเลย แล้วก็เดินกลับ ไม่เห็นหน้าเลย ที่ไหนขอโทษข้างหลังเออเขาทำไม โซนนี้เป็นโซนเสื้อผ้า เสื้อผ้าเต็มเลย นี่เสื้อจักรยานข้างบนเนี่ยอะไรอะอยากได้ความแรงเสื้อ ไม่อยู่ไหนก็ไม่รู้ เดินลงคอได้ไหม แต่เล่น เต็ม
เนี่ยหมอกล้าเดินเลยมาแข่งนี้เนี่ยน่ากลัว
เฮ้ย นี่เราจะเอาอันนี้นะคะ ไปเป็นของฝากให้เพื่อนที่หาดใหญ่ เราจะพาทุกคนไปดู น้ำมรกต ภาพหลวงขุนน้ำ นางนอน
ดูดิ
โอ้ น้ำสีเขียว
มรกต
โคตรเขียว
มรกต
เออ รู้แล้ว
เขียวที่ไหนล่ะมรกต เขียวแบบ
ก็เขียวมรกตไง โอ้
เขียว
สวย เดี๋ยวเราจะกลับกล้องให้ทุกคนดูนะคะ
แม่
เฮ้ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่สระน้ำมรกตแล้ว คือนี่ สวยมาก คือแบบมันเป็นอย่างเงี้ย คือนี่เป็นการมาแบบถ้ำหลวงครั้งแรกนะทุกคนเพราะว่าเราไม่เคยมานะคะแล้วคือสวยมากโอเคเดี๋ยวเราจะไปไหว้อะไรเจ้าแม่นางนอนแล้วนะคะทุกคน จะไปกันแล้ว สวยมาก สวย ตอนนี้เราฝากเสื้อแขนยาวไว้ที่ยายอ่ะ โอ้อยากเล่น ทุกคนมันมีให้เล่นน้ำได้ด้วยแต่ว่ามันต้องเล่นข้างล่างตรงนี้นะคะแบบขึ้นไปเล่นข้างบนตรงที่มันสวยๆไม่ได้ต้องเล่นตรงนี้ สวยทุกคนอยากเล่น ดูเดี๋ยวจะ
ว้าย เอาไว้ถ่ายรูปก็ได้เดี๋ยวคนอย่างแฉะ อยากเล่นน่ะ เล่นในทีเดียวกับคือกันนะเอาตีลงน้ำ
สวยมาก อยากเล่นเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนดีกว่าศาลเจ้าแม่นางนอน หันไปดูได้ใช่ไหม ไม่อย่างนี้ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ไหว้เจ้าแม่นางนอนเสร็จแล้ว แล้วก็จะไปถ้ำกันไหมอ่ะไม่รู้อ่ะ เดินดูแบบ จ่าแซมนั่นไง แล้วก็มาดูรูปปั้น หรือว่าอนุสาวรีย์จ่าแซมนะคะ เหนื่อย
ในกล้องเลยค่ะก็
ข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินเลยทุกคน แป๊บนึง
ไปเขาเทละ
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในถ้ำถ้ำมันเดินได้อะ เดี๋ยวจะเข้าไปในถ้ำ นี่ทุกคน มันเป็นทรายด้วย
เฮ้ยสวยมาก
เขาแบบมีจอให้อย่างเงี้ยทุกคน
มันจะมืดๆอ่ะ ทุกคนมันไม่ค่อยเห็นหน้าแหละ มันก็ไม่เห็นหน้าเหมือนเดิมว้าวมันเป็นคล้ายๆกับถ้ำจำลองนะคะ แล้วก็นี่อันนี้ก็จะเป็นหมูป่าตรงนี้
ทางออกแล้ว แค่นี้ทุกคน ถ้ำ เป็นถ้ำจำลอง ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปที่ไหนอีกนะคะแต่ว่าคลิปนี้ก็คงจะไปแค่3ที่ก็คือที่แรกใช่ไหมก็คือสามเหลี่ยมทองคำ ที่2ก็คือแม่สายนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอะไรวะ วนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนใช่ไหม อันไหนทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปหาข้าวกินแล้ว หิว ไปแล้วบาย ถึงเวลาต้องไปถ้ำจริงแล้ว
ทำจริงมีเดียว
มีก็เพิ่งรู้เมื่อกี้
ไม่บอก
ถ่ายใหม่
ไปด้วยไปด้วย
ปากถ้ำ มันให้ไปแค่ปากถ้ำเท่านั้น
กะเข้าไปได้หลง
ก็ไปติดนั่นอีก
มันมักแหละกินได้ปะ
มาถึงตรงนี้ก็แบบเย็นแล้ว ทำจริงอยู่นั่น ไป เราจะเดินเข้าไปเลยนะคะ ไม่กล้าพูดเสียงดังอะ กลัว เข้าไป ถ้ำของจริง เมื่อกี้ที่ไปคือเป็น ถ้ำจำลอง
นี่แหละทำขุนน้ำนางนอนที่
วู้ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคน
นี่แหละถ้ำจริงที่เขาไปติดใช่ไหม ถ้ำจริงที่เขาไปติด มันไม่จะติดเพื่อน ลงไปดีกว่า
ตอนนี้นะคะเราก็ดูเสร็จแล้วนะ สวยมากแต่ว่ามันก็เย็นนะคะทุกคน แต่เดี๋ยวเราจะกลับกันแหละ นี่คือแบบ ของจริงอะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราถ่ายใช่ปะอันนั้นเป็นจำลองแล้วเราก็คิดว่ามันไม่มีของจริงแล้วไง แต่ว่าคือเรามานะคะ เราก็ต้องได้ เข้าของจริงนะคะ ทุกคน ทางออกฝั่งนี้นี่หว่า แล้วเขาไปออกตรงนั้นได้ไงวะ
พี่เนยกินไหม
ไม่ ไปแล้วนะ ไปแล้ว น่ากลัว นี่ถึงทางออกแล้วนะคะ ออก ไป ได้เวลากลับแล้วทุกคน ต้องไปกินข้าว นี่ กี่โมงแล้วก็ไม่รู้ แต่ว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเลย คือไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้กี่โมง แต่ว่าเราไม่ได้กินข้าวก็ คลิป นี้คงจะจบเป็นแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนเนยนะคะ วันนี้เราจะอยู่ที่ ไร่ชาฉุยฟงนะคะทุกคน คือมาก็เย็นแล้วค่ะ ร้อน เอา แล้วนะคะ จะลงไปถ่ายรูปอยู่ข้างล่างนู่น มาตอนเย็นแล้วแดดร้อน จริงๆมันก็ต้องมาแบบเช้าๆนู่น
ไม่เขาไปถ่ายกันตรงนู้นไง สวยมาก ว้าว สวยมาก
เราไปถ่ายรูปก่อนนะทุกคน ทุกคนคือแบบสวยมาก เราจะถ่ายใบชา มันรถกะ เป็นที่ให้ถ่ายรูปกับวิวนะคะ แล้ววิวดูดิสวยมาก แต่เรามาตอนเย็น มันก็แบบร้อนๆ แล้วก็แบบมันจะมืดๆ เดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนไปดูวิวอีกฝั่งหนึ่งนะ ไร่ชาฉุยฟง เห็นไหม สวยมาก ดูวิวข้างหลัง เดี๋ยวเราจะถ่ายวิวตรงนี้ให้ทุกคนดูแล้วกันนะคะ เราจะกลับแล้วนะคะ เพราะว่า ต้องไปอีกหลายที่นะ ไปกลับนะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงวัดร่องขุ่นแล้วนะคะ คือเมื่อกี้เราจะไปเข้าทางนั้นใช่ไหม แต่ว่ามันปิดไปแล้วนะคะทุกคน เอาไปได้ก็ได้
ไปทั้งหมดเลย
สวยมาก สีขาวทั้งวัดเลย ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้เข้าแล้วเพราะว่าประตูมันปิด แต่ก็พอข้ามมาอีกฝั่งอ้าวก็เห็นคนเขาเดินเข้านี่หว่าทำไมต้องไปเราเข้าฝั่งนู้นวะ ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายวิวหน้าวัดให้ดู เข้ามาแค่แบบเห็นแค่วัดตรงนี้นะคะทุกคน คือแบบมันจะแบบเดินเข้าไปในวัดเหมือนกับแบบตอนเช้าไม่ได้แล้ว เขาปิดไปแล้ว ให้แบบเดินได้เฉยๆนะคะ ไม่เห็นเป็นบุญตาเท่านั้นแหละ
ผมโคตรเท่
เฮ้ทุกคนเดี๋ยวเรานะคะ ก็จะกลับแล้วเพราะว่าแบบมาค่ำอ่ะทุกคนตรงนั้นมันไม่ให้เข้า ก็เลยมาตรงนี้แล้วก็แบบ ถ่ายวัดได้นิดเดียว ก็ต้องกลับแล้ว บ๊ายบาย